เป๋าโง่สักอันไหม
ไม่มีขามีแต่กระเป๋าฉลาด
กระเป๋าฉลาดสักอันหนึ่งไหม
<laughs> หาก่อนนะ
มันบังให้เพื่อนนะเธอ
มันอ้อมไปทางขวาอ้อมไปทางขวา
เธอฉัน
มันอยู่ข้างหลัง มันวิ่งมาข้างหลังเธอกระเทย
อืม
เอ้ยเอ้ยนี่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  โยบินก่อนไหม
Reload reload กระสุน
ไม่มีกระสุนแล้วเหรอพี่ยี่สิบ
บิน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  พีสิบก็เอา
โอ
ข้างหลัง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 
้
คนละทีมคนละทีเอามัน
ไปแล้วกู
เธอโดนล้อมเธอโดนล้อม
โอ้ย
เออ
จบโอ้มันอันติตรงนี้แล้วคือไฟล้อม
กระเทยอยู่ไหน
อยู่ข้างในค่ะ
ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปหน่อย
เอ้ยข้างนอกตรงนี้ข้างนอกนี้เลยตรงนี้เลย
โอเคโอเค
หลังนี้นี่
เก็บได้ไหมเก็บ
อะไรมีทอง
เก็บของได้ไหมอ่ะมีอะไรบ้าง
เก็บเลยไปเลยไปเลยไม่ไม่ได้ไม่ไม่มีอะไรเยอะเธอ
เธอเอาตัวเองให้รอดก่อนเดี๋ยวค่อยชุบเมื่อไหร่ก็ได้
ฉันจะเอาตัวเองฉันจะเอาตัวเองฉันเสียวเสียวเสียว
เดี๋ยวเชี่ยอะไรก่อน
โอ้ยตรงนั้นได้ไหม
ได้แหละ
รีบๆค่ะเพราะว่าเราจะได้วิ่งเราจะวิ่งไกล
แต่วงจะบีบแล้วค่ะ
แต่ว่ามันมีสไนตรงนั้นนี้ไม่ใช่เหรอ
ถ้า
เพราะมันมันน่าจะสนใจอีพวกนั้นนะมันไม่ได้สนใจเท่านั้น
ฉันไม่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
แต่ลงมาก็คือโดน ก็ไม่น่าสนใจอ่ะ
โอ้ย เสา
เกลียดสีเล็บอ่ะ
ก็นีออน เออ
แป๊บนึงอีโยแป๊บนึง
เอ้ ยเอ้ยนักกระเทยไม่ได้ไม่ได้
เออ แล้วเธอ
กระเทยตายไปเลยนะไปแล้วนะ
อะไรนักหนาเนี่ย แม่เอาเลยโดนสอย ตกกระตก
โดนโดนไอ้นี่หรือเปล่าเธอ
ไม่เธอ
แล้วนอกวงนะพวกเธอน่ะ
ตูดเธอมันจุ่ม
โอ้ย อะไรอะ
อีโยมา เธอจะปักอันตีเธอเดินไปแล้วอะ
ปักนี่ปัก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 
ปักแล้วปักแล้วเร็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 ว
ไปไปแค่แพ็กเกจเหรอ
ไม่ใช่หนีไปก่อนหนีเฉยๆเอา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 ไปเอาก็เอาไป
อ้าวเอาแพ็กเกจฉันอยากได้แพ็ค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  ปืนกูอยู่ไหนวะ
บิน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 กว่านี้
ว้าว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 
อันติอันติ
ว้าว